กองทัพภาคที่ 4 จัดพิธีสดุดีวีรไทย ครบรอบปีที่ 83 อย่างยิ่งใหญ่ รำลึกถึงวีรชนสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 วันที่ 8 ธันวาคม 2567 ณ อนุสาวรีย์วีรไทย 2484 ค่ายวชิราวุธ อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช กองทัพภาคที่ 4 จัดพิธีสดุดีวีรไทย ครบรอบปีที่ 83 เพื่อรำลึกถึงวีรกรรมของทหาร และยุวชนทหารในภาคใต้ ที่เสียสละเลือดเนื้อและชีวิต เพื่อปกป้องเอกราชและอธิปไตยของชาติไว้ เมื่อครั้งสงครามมหาเอเชียบูรพา จากสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่กองกำลังผู้รุกรานที่ส่งกำลังยกพลขึ้นบกทางภาคใต้เมื่อ 8 ธันวาคม 2484 โดยมีพลโทไพศาลหนูสัง แม่ทัพภาคที่ 4 ผู้แทนผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธาน พร้อมทั้งข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของกองทัพภาคที่ 4 รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช หัวหน้าส่วนราชการทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ญาติวีรชนในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 เหล่าทหารผ่านศึก ผู้บังคับหน่วยภายในค่ายวชิราวุธ กำลังพลของกองทัพภาคที่ 4 และประชาชนร่วมพิธีกว่า 1,000 คน โดยเริ่มพิธีตั้งแต่เวลา 6:30 น.ประกอบด้วย พิธีบวงสรวงดวงวิญญาณวีรไทย พิธีทำบุญตักบาตร พิธีวางพวงมาลาสักการะจากส่วนราชการต่างๆ เวลา 8:20 น.ประกอบพิธีสดุดีวีรไทย โดยพลตรีอนุสรณ์โออุไรรองแม่ทัพภาคที่ 4 เป็นผู้กล่าวรายงาน และเรียนเชิญแม่ทัพภาคที่ 4 กล่าวสดุดีวีรกรรมของวีรชนผู้กล้า และนำผู้ร่วมพิธีร่วมยืนไว้อาลัย จากนั้นแม่ทัพภาคที่ 4 เป็นผู้แทนวางพวงมาลาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ผู้บัญชาการทหารสูงสุด และผู้บัญชาการทหารบกตามลำดับ จากนั้นประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลอัฐิ ณ ศาลาวีรไทย และพิธีทางศาสนาอิสลาม ณ มัสยิดยะลาลุสดินตามลำดับ สำหรับประวัติวันวีรไทยเกิดขึ้นในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 เมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2484 ทหารญี่ปุ่นได้ยกพลขึ้นบกที่บ้านท่าแพ และทหารไทยได้เข้าต่อสู้ป้องกัน เกิดการสู้รบจนถึงขั้นตะลุมบอน ณ บริเวณที่ตั้งอนุสาวรีย์วีรไทย 2484 ณ ปัจจุบัน ซึ่งขณะนั้นกองทัพไทยต้องสูญเสียกำลังทหารและยุวชนทหารที่มาสู้รบในจังหวัดปัตตานี จังหวัดสงขลา จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดชุมพร จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และจังหวัดนครศรีธรรมราช ร่วมกว่า 100 นาย ดังปรากฏนามจารึกไว้ที่ฐานอนุสาวรีย์ทั้ง 6 ด้าน จากเหตุการณ์การสู้รบในครั้งนั้น ชาวไทยทุกหมู่เหล่าจึงพร้อมใจกันสร้างอนุสาวรีย์วีรไทย 2484 หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่า พ่อจ่าดำหรืออนุสาวรีย์วีรไทย ทั้งนี้เพื่อเป็นการรำลึกถึงวีรกรรมของเหล่าบรรดาทหารหาญที่พลีชีพต่อสู้ข้าศึกเพื่อปกป้องมาตุภูมิ ยืนตระหง่านบนจุดที่ได้สู้รบปกป้องปัตตภีไทย สืบมาจนถึงปัจจุบัน โดยในปีนี้กองทัพภาคที่ 4 จัดพิธีอย่างยิ่งใหญ่ พร้อมมหรสพสมโภช 5 วัน 5 คืน ตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 12 ธันวาคม 2567 ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพภาคที่ 4